คือการเล่นกีตาร์นะครับ สำหรับคน อายุเยอะนะที่ฝึกกีตาร์มานาน นะ หรือเพิ่งจะเริ่มฝึกอ่ะไม่ว่าจะเป็น60 50อายุนะ เริ่มฝึกได้ หรือคนที่เล่นมานานแล้วตอนเนี้ย ที่มันยังติดปัญหาเรื่อง อยากจะเล่นเก่งแต่มันไม่สามารถที่จะ รู้วิธีที่จะทำให้เก่งได้ นะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้นะ อายุมากไม่ใช่ปัญหา นะครับ อายุมากไม่ใช่ปัญหา คือ จะเล่นกีตาร์นะครับอยากเก่งกีตาร์เรื่องอายุเยอะนี่ไม่ใช่ปัญหาปัญหามันอยู่ที่แนวคิดของคุณคือวิธีคิดของคุณมันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น นะคือคุณคิดไม่ดีกับ ความสามารถตัวเอง นะ คือถ้าคุณอยากเล่นกีตาร์เก่ง จงเชื่ออย่างเดียวว่า เราสามารถเก่งได้ นะครับ จงเชื่ออย่างเดียวว่า เราสามารถเก่งได้ 100% โดยที่ไม่มีข้อแม้ นะ ไม่มีใครนะครับที่ เชื่อว่าตัวเอง เล่นกีตาร์ ไม่เก่งแล้วมันจะเล่นเก่ง นะครับไม่มีใครนะครับที่ เอาอายุมาเป็นข้ออ้างแล้วมันจะสามารถเล่นกีตาร์เก่ง มันไม่มีทาง นะ คือเรื่องอ้างนะมันมีทุกวัยประถม อนุบาลมัธยมมหาลัยวัยผู้ใหญ่มันมีข้ออ้างทุกวัย คือถ้าคนมันอยากเก่งจริง นะ มันจะสรรหาวิธีทาง จนได้นะครับเหมือนคุณจะสอบให้ผ่านนะ ยังไงก็ต้องผ่าน นะจะซ่อมจะเอฟจะมอผอจะติดศูนย์ จะเอาให้ผ่านยังไงก็ต้องผ่านมันก็คืออย่างนั้นเลย นะ จะอยากจะย้ายงานอยากจะทำอะไรอยากจะได้รถคันใหม่อยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ อยากได้มันมากพอมันจะได้จริงๆไม่เกี่ยวกับอายุ นะครับนะ ทุกอย่างเหมือนกันนะเล่นกีตาร์เหมือนกัน นะจงอยากให้มากพอเมื่อคุณอยากมากพอแล้ว มันจะเป็นจริงสำหรับคุณมันจะได้สิ่งนั้นมาจริงๆคุณจะหาทุกวิถีทางทำให้คุณ เก่งมากขึ้นนะครับ นะ ไหนใครมาแล้วมาทักทายกันหน่อยนะครับ นะเดี๋ยวรีบไลฟ์รีบไปนะครับ เสียงเพลงเพราะ ผมต้องบอก ย้ำเสมอนะครับนะสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามผมใหม่ๆนะครับผมย้ำเรื่องนี้บ่อยมากๆต้องย้ำตลอดชีวิตเรื่องพวกนี้นะครับยังมีคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อีกเยอะ นะ อายุ20มันก็อ้างอายุเยอะ อายุ15มันก็อ้างว่ากูแก่แล้วอ่ะ คือคุณสงสัยไหมเด็ก15นะบางคนมันอ้างว่าตัวเองแก่แล้วนะแก่ไปถึงว่ากูฝึกช้าไปแล้ว15มันคือถ้ามันอยากเก่งจริงๆนะ มันจะฝึกเลยแต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันยังไม่อยากเก่งอ่ะ มันจะมีข้ออ้างว่าเฮ้ยมันต้องฝึกตั้งแต่อนุบาลสิมันต้องไปเรียนดนตรีสิตั้งแต่อนุบาลเนี่ยมันต้องมีพ่อแม่สอนสินะเด็กมัธยมไอ้คนที่ไม่อยากฝึกกีตาร์ไอ้คนที่ไม่อยากเก่งมันก็จะหาเรื่องอ้างไปเรื่อย มันต้องฝึกตอนประถมสิมันถึงจะเป็นเร็วแต่กูม.3 แล้วเพื่อนของผม เป็นเหมือนกันตั้งแต่มัธยมอ่ะไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ช่างม.1 ม.2 ม.3 มันก็อ้างว่าเฮ้ยมึงฝึกมาก่อนกูกูฝึกที่หลังมึงกูคงไม่เป็นหรอกอะไรมันก็อ้างไปเรื่อยก็มันไม่อยากเล่นเก่งจริงๆไง มันไม่อยากเล่นเป็น นะมันมีความอยากไม่มากพอ เท่านั้นเอง เมื่อคุณมีความอยากมากพอแล้วก็เชื่อมั่น ยังไงก็เก่ง การที่จะเล่นกีตาร์เก่งคือคุณต้องเชื่อมั่น ไอ้แบบพูดอยากเก่งลมๆแล้งๆผมไม่มีพรสวรรค์ครับ ผมอย่างนี้อย่างนั้นคือเลิก นะครับคุณพูดอย่างนี้มามันก็ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น คุณอยากเล่นกีตาร์เก่งแต่คุณเอาเรื่องอายุมาอ้างมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเล่นเก่งขึ้นนะคุณเข้าใจใช่ไหม คุณอยาก เล่นเก่งเหมือนมืออาชีพอยากเล่นเก่งขึ้นเยอะๆนะ อยากเห็นใคร เล่นบนเวทีเห็นใครโซโล่ก็อยากเก่ง แต่คุณจะมีข้อแม้แต่ว่าผมอย่างนี้อย่างนั้นผมฝึกช้าไปผมติดปัญหาเรื่องผมนิ้วสั้นผมนิ้วแข็งผมนิ้วยาวนิ้วผมไม่ไปแล้วนิ้วผมล็อก คุณพูดมามันทำให้คุณเก่งขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหม คุณพูดมาทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นแล้ว คุณจะพูดทำไมคุณก็รู้อยู่การพูดสิ่งนี้ ก็ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น การที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นคือไปฝึก ในสิ่งที่ถูกต้องไปเรียนรู้นะ ไปเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณก็ฝึกฝนในสิ่งที่ถูกต้อง ยังไงคุณก็เก่งขึ้น ไม่มีการเถียงได้ข้อนี้นี่คือกฎความสำเร็จเพราะผมฝึกกีตาร์มาก่อน ผมสอน ลูกศิษย์มาก่อน คุณเถียงข้อนี้ไม่ได้ นะเถียงข้อนี้ไม่ได้ว่ากีตาร์ไม่จำเป็นต้องฝึกคือคุณเถียงไม่ได้กีตาร์ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อย่างถูกต้องคือคุณเถียงไม่ได้ ทุกอย่างคือต้องเรียนรู้อย่างถูกต้องแล้วก็ต้องฝึกฝน ฝึก1 เดือนก็เก่งขึ้นแล้ว เก่งขึ้น กว่าที่ตอนที่คุณไม่ฝึกเก่งขึ้นมากกว่าตอนที่คุณมีข้ออ้างเก่งขึ้นกว่าที่คุณนั่งบ่นมา20 ปีว่าอายุเยอะอายุเยอะ เก่งขึ้นที่ มีปัญหานิ้วสั้นนิ้วอะไรเก่งขึ้นมากกว่าที่คุณมานั่งบ่นนั่งอ้างเรื่อยๆคุณฝึก1 เดือนเนี่ยแต่คุณบ่น20 ปี อีก10 ปีข้างหน้าคุณก็บ่นเหมือนเดิม ว่าอายุเยอะ จนอายุ 70-80 คุณก็ยังบ่นอยู่ บ่นตั้งแต่40จนถึง80มันก็มีเก่งนะบางคนบ่นมาทั้งชีวิตนะ ฝึกช้าไป ไม่มีคนสอนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้อย่างนั้น แต่ก็ไม่ยอมกระเสือกกระสน ที่จะฝึกฝนกระเสือกกระสนที่จะอยากเรียนรู้ อย่างถูกต้อง นะ ดังนั้นอยากเก่งมีวิธีเดียว จงเริ่มฝึกฝนในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ นะอย่างคอร์สมือใหม่ นะที่ผมสอนใครยัง เล่นกีตาร์ยังไม่คล่อง ก็ไปเรียนคอร์สมือใหม่กีตาร์โปร่งเล่นกีตาร์เป็นเปลี่ยนอะไรคนที่ผมสอน นะหรือใครอยากพัฒนาเล่นเป็นแล้วอยากไล่สเกลอยาก เล่นเป็นระดับมืออาชีพ อยากรู้ว่าทฤษฎีคืออะไรโน้ตพยางค์ ขบเบ็ด จังหวะขบเบ็ดหนึ่งชั้นขบเบ็ดสองชั้นคืออะไรนะครับ คีย์เพลงคืออะไร สเกลเอาไปใช้งานในโซโล่ในคีย์เพลงทำยังไงก็ไปเล่นคอร์สเล่นกีตาร์เก่งแบบมืออาชีพนะ ดังนั้นคือถ้าคุณนั่งบ่นกับชีวิตตัวเองว่าอายุเยอะ มันก็ยิ่งแต่เยอะไปเรื่อยๆ จน80นะจน80นี่คือคงไม่บ่นแล้วแหละก็คือคงอยู่เฉยๆแล้วแหละนะระดับนั้น นะก็คงไม่บ่นว่าแก่แล้วฝึกกีตาร์ไม่ได้แล้ว ก็คงไม่มีกระเจกกระจายอยากเรียนแล้วแหละตอนนั้นอ่ะดังนั้นคือถ้าคุณอยากเรียนตอนนี้ก็เรียนได้เลย นะฝึกฝนได้เลยอย่าไปรอเวลาไม่เคยรอใครแต่คุณนั้นรอให้คุณแก่ไปเรื่อยๆรอให้คุณหมดไฟไปเรื่อยๆคุณ คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะอย่ามาโทษใครทั้งสิ้น ผมไม่ได้บังคับให้คุณห้ามฝึกกีตาร์คุณแก่แล้ว ผมไม่ได้ไปสาปแช่งผมไม่ได้ไป บัง แบบว่าพูด ในสิ่งที่ไม่ดีกับคุณว่า มึงเล่นไม่ได้หรอก มึงไม่ต้องฝึกหรอกผมไม่ได้พูดเลยแต่สิ่งที่คุณเลือกที่เป็นอย่างเงี้ยคือคุณเลือกด้วยตัวของคุณเอง นะ ว่าฝึกมานานยังไม่เก่งอะไรคือ ปัจจุบันที่คุณเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นผลมาจากการเลือกที่คุณเลือกที่จะมีชีวิตลักษณะพวกนี้ นะ ดังนั้นคือถ้าคุณอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนนิสัยปั๊บชีวิตคุณจะเปลี่ยน นะครับ นะเรื่องนี้คือ การฝึกกีตาร์เป็นเขาเรียกว่าทัศนคติ สำหรับ คือคนเก่งมันต้องคู่ควรกับทัศนคติของคนเก่ง มันจะไม่มีทางที่คุณอยากเก่งแต่คุณใช้ทัศนคติของคนที่มันขี้ขลาด คนที่มันไม่เอาไหนเนี่ย คือคุณจะไม่เก่งเลย นะ คือผมต้องสอนคุณอย่างตรงไปตรงมาจะไม่อ้อมค้อมเรื่องพวกนี้ไม่งั้นคือคุณก็จะไม่เก่งตลอดชีวิต นะ จะไม่อวยการเล่นของคุณจะไม่อวยฝีมือของคุณผมจะไม่อวยคือแต่ผมต้องบอกว่าถ้าคุณอยากเก่งคุณต้อง ฝึกอย่างคนเก่ง เรียนรู้อย่างคนเก่ง เรียนรู้อย่างชาญฉลาดมันไม่ได้ยากแค่ คุณไม่ได้เริ่มเรียนรู้อย่างถูกต้องเท่านั้นเอง นะครับดังนั้นจงไปเรียนซะ มือใหม่ก็ไปเรียนคอร์สเล่นกีตาร์ เป็นเปลี่ยนอนาคตคือคอร์สมือใหม่กีตาร์โปร่งเลยสำหรับคนที่ยังเล่นกีตาร์ยังไม่คล่อง สำหรับใครที่อยากเป็นมืออาชีพเลยก็ไปโรงเรียนคอร์สเล่นกีตาร์เก่งเป็นมืออาชีพนะ โปรนะครับราคาเต็ม 7,000 วันนี้นะครับราคาโปรผมให้3ท่าน 2,000 ถ้วน รายนี้เท่านั้นนะท่านให้3ท่านเท่านั้นนะท่านที่4ขอคิดที่ 3,500 นะครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจหรือติดต่อ inbox ไปที่ทีมงานได้เลยนะครับ3ท่านเท่านั้น 2,000 ถ้วน จากราคาเต็ม 7,000 ไลน์นี้เท่านั้นท่านที่4ขอคิดที่ 3,500 นะครับ อยากเก่ง เปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็จงศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้นเท่านั้น นะครับ สำหรับคอร์สของผมนะเป็นคอร์สออนไลน์เรียนได้ทันทีสมัครปั๊บเรียนได้เลย เรียนในมือถือเหมือนคุณดูไลฟ์ผมนี่แหละ เรียนเหมือนคุณดู YouTube ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิตไม่ต้องกังวลว่าจะ ไม่มีเวลาเรียน นะมันเรียนได้ตลอดเหมือนคุณหยิบมือถือมาอยากเรียนตอนไหนก็เรียนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปเรียน ไม่จำเป็นต้องวันเสาร์10 โมงอะไรเงี้ยไม่ต้องเรียนได้ทันทีเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ มันสะดวกกับคุณมากๆนะครับ อ่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายขอให้มีความสุขกับกีตาร์นะครับ